อดัมฟาร์มสวัสดีจ้า เช้าวันที่ 25 ตุลาคม 66 ค่ะพี่น้อง พี่น้องคะ ได้ข่าวว่าแบ้ออกลูกจ้า เบิ่งแบ้ค่ะพี่น้องคะ แบ้ออกลูก จับเข้าเต้าเลย เอ๊ะ ได้ลูกแฝด เที่ยวก่อนก็แฝด แต่ว่าบ่เลี้ยงลูกค่ะพี่น้อง เที่ยวก่อนก็แฝดคือกัน อุ้ย งามพร้อม เดี๋ยวมันจะให้ดูดดอก เที่ยวก่อนก็แฝดค่ะ แอลลี่นี่ ออกลูกแฝด แต่ว่าเที่ยวก่อนบ่เลี้ยงลูก อันนี้ท้องสอง อีหล่าเลี้ยงลูกแล้ว เฒ่างามแท้เฒ่า ตัวผู้ทั้งสองบ่ <laughs> บักเถิกทั้งคู่ งามแท้ งามคือแม่เลย เออ หล่าอย่าฟ้าวออกไป มาให้ลูกกินนมก่อน
มันบ่ให้ลูกดูดได้ไหมเขาว่า มันบ่เลี้ยวลูกเลยเด้อ
มาให้ลูกดูดนมก่อนเร็วๆ พ่อ พ่อมามัดขามันแม่พ่อ ค่ะพี่น้อง แค่นี้ก่อนเด้อค่ะ ไปเฮ็ดให้แพะก่อนค่ะ บ่รู้เพิ่นสิเลี้ยงลูกบ่บุคอกนี่ โอ้ เลี้ยงอยู่ ลาวหวงอยู่ หวงยา ให้ลูกดูดนมนะลูกนะ แค่นี้ก่อนนะคะพี่น้อง สวัสดีค่ะ